วันนี้อิหวาพาแสบมีเมนู วันนี้จะเป็นไข่ลูกเป็ดนะคะ วันนี้คลิปที่แล้วเนี่ยกินไปจะเป็นไข่ลูกเป็ดเวียดนาม วันนี้จะเป็นของกัมพูชานะคะ ไข่เป็ดกัมพูชาต้องขอขอบคุณช่องฮ่องปง Channel มากนะคะ ที่ส่งมาให้อิหวาได้ชิมนะคะ มาแล้วก็กินกับส้มตำนะคะรสเด็ดๆเผ็ดๆมา วันนี้ไปตลาดมีผักแพรวด้วยวันนี้ มา กินส้มตำกับไข่ลูกเป็ด กาบกาบนะวันนี้จะเป็นของกัมพูชาเนาะมา นี่แบบแกะมาแล้ว อันนี้ของกัมพูชา ถ้าสั่งไข่กัมพูชานะคะ แผงหนึ่งก็30 ฟองเนาะก็จะได้ผักแพรวนะคะ ผักแพรวแล้วก็น้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ ครบชุดเลยไปถึงเราก็ไม่ต้องไปมัวตรงมัวตำผักพงผักแพรวก็ไม่ต้องไปหานะคะ มีให้อยู่ในเซตเลยนะคะเผื่อใครสนใจก็ทักไปหาเพื่อนได้นะคะ ช่องไอปง Channel นะคะ มา แกะมาแล้วค่ะ กินกับส้มตำ กินกับผักแพรว แซ่บเข้ากันอยู่ มัน แซ่บแซ่บ ไข่กัมพูชาก็แซ่บ หน่อไม้ ตำราดไปเลย เผื่อใครที่เบื่อไข่ผัวนะคะ ลองกินไข่ลูกเป็ดดูเด้อ แซ่บนัว มันดี กินมันๆ แซ่บ โอ้ เป็ดทั้งยัง หน่อไม้ แซ่บแซ่บ กินครั้งที่สองอะ ติดใจแซ่บ กินครั้งแรกตอนนั้นก็ยังเหมือนกล้าๆกลัวๆอยู่ แต่พอกินไปเนี่ยติดใจเลยอร่อยแซ่บ ส้มตำก็ตำแบบลาวๆนะคะเผ็ดๆ ส้มตำโคตรเผ็ดเลย แล้วก็ไปดูชายทะเลค่ะ ลมพัด นั่งกินแบบสบายๆนะคะ ที่ตรงเถียงนาน้อยคอยรัก ก็ทำน้อยคอยรัก หน่อไม้หวานๆ เผื่อใครสนใจนะคะ อยากลองชิมไข่ลูกเป็ดนะคะ ทักหาช่องไอโปง Channel ได้นะคะ สีส้มตำ เผ็ดสะใจมาก แซ่บมากค่ะสำหรับ ไข่ลูกเป็ดนะคะ ไข่ลูกเป็ดอันนี้จะเป็นของกัมพูชานะคะเผื่อใครสนใจนะคะ เดี๋ยวทักหาช่องไอโฟน Channel ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้กับช่องอิหวาพาแซ่บด้วยนะคะทาง YouTube นะคะแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะคะเดี๋ยวอิหวาทิ้งลิงก์เข้าไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ Facebook นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ